หวัดดีครับหวัดดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง baanfai channel ครับ วันนี้ก็พบกันนะครับในวันที่ สิบแปด นะครับ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก็วันนี้พบกันยามเช้านะครับ ตอนนี้ก็เวลา แปดนาฬิกาครับ วันนี้ พบกันที่ท่าเรือเมืองปากแบงนะครับ แขวงอุดมชัยนะครับ ซึ่งท่าเรือแห่งนี้นะครับในช่วงเวลา แปดนาฬิกานะครับ ก็จะ คราคร่ำนะครับไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะเตรียมตัวการเดินทางของวันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพยามเช้านะครับที่ท่าเรือเมืองปากแบงนะครับ แขวงอุดมชัยครับ ครับเราจะเห็นว่าในทุกๆเช้านะครับที่ท่าเรือเมืองปากแบงนั้นนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของการเดินทางวันใหม่ของนักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเดินทางไปทางทิศใต้นะครับ จากเมืองปากแบงนะครับ เดินทางไปสู่เมืองมรดกโลกหรือหลวงพระบางนะครับ ก็ต้องเริ่มต้นที่นี่นะครับ ซึ่งหากว่าวันนี้เราเดินทางจากเมืองปากแบงล่องโขงไปยังเมืองหลวงพระบางนั้นนะครับ ต้องใช้ระยะเวลาเดินทางที่ นานกว่านะครับ เพราะว่าระยะทางจากเมือง ปากแบงไปยังเมืองหลวงพระบางนั้นนะครับ ก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่ากิโลเมตรนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเดินทางขึ้นเหนือนะครับ เพื่อเดินทางไปยังเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วนะครับ แล้วก็จะ ข้าม พรมแดนที่สะพานมิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่สี่นะครับ ที่อำเภอเชียงของนะครับ เมืองห้วยทรายแล้วก็เมืองเชียงของนะครับ ในแต่ละเช้านั้นนะครับ เราก็จะเห็นรถที่พักนะครับ บริการรถขนส่งนักท่องเที่ยวนะครับ เพื่อ ที่จะเดินทางมาอย่างท่าเรือนะครับ ซึ่งเรือที่ท่านเห็น ด้านหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นเรือที่จะเดินทางไปยังเมืองหลวงพระบาง แล้วก็เดินทางไปยังเมืองห้วยทรายนะครับ ซึ่งทั้งสองลำนั้นนะครับ ก็จะเป็นเรือโดยสารนะครับ หรือว่า passenger boat นะครับ ซึ่งก็จะออกเดินทางในเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีครับ ก็จะใช้ระยะเวลาเดินทางค่อนข้าง นานพอสมควรกว่าวันแรกนะครับ ก็จะถึงที่เมืองห้วยทรายก็ราวราวห้าโมงเย็นครับ ส่วนเรืออีกลำหนึ่งที่เราเห็นด้านโน้นนะครับกำลังเตรียมตัวการเดินทางนะครับ ออกจาก ท่าเมืองปากแบงขณะนี้นะครับ เรือลำนี้นะครับก็จะเป็นเรือสำราญนะครับ อีกลำหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับในการร่วมการเดินทางนี้นะครับจำนวนไม่มากนักนะครับ เพราะว่าเรือสำราญหรือ Luxury Cruise Boat นั้นนะครับ ก็ มีการบริการไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะครับ เครื่องดื่มนะครับไกด์นำเที่ยวนะครับแล้วก็มีอาหารกลางวันไว้คอยบริการนะครับแล้วก็จะมีจุดแวะพักนะครับสำหรับการท่องเที่ยวด้วยนะครับที่เรือกำลังออกขณะนี้นะครับก็จะเป็นของกลุ่มนากี้ครูซนะครับ ครับตรงบริเวณจุดจอดเรือของท่าเรือเมืองปากแบงเนี่ยครับจะอยู่ในช่วงบริเวณที่เขาเรียกว่าน้ำเชี่ยวมากพอสมควรนะครับ ดังนั้นเรือที่จะเดินทางไปยังหลวงพระบางนั้นนะครับจะต้องกลับลำเรือก่อนเดินทางล่องโขงนะครับซึ่งเรือลำนี้นะครับก็เป็นเรือที่เดินทางมาจากเมืองห้วยทรายเมื่อวานนี้นะครับ ก็ออกเดินทางแต่ห้วยทรายมาตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับแล้วก็มาถึงที่เมืองปากแบงก็ห้าโมงเย็นนะครับ ซึ่งเป็นเรือสำราญนะครับเป็นเรือของกลุ่มนากี้ออฟแม่โขงนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับที่เราเห็นว่า ท่าเรือเมืองปากแบงนั้นเป็นจุดศูนย์กลางของการเดินทางนะครับทางน้ำโดยเฉพาะการเดินทางของ นักท่องเที่ยวนะครับเราถือว่าเส้นทางการท่องเที่ยวในเส้นทางนี้นะครับ ห้วยทรายปากแบงหลวงพระบางนะครับเป็นเส้นทางที่ได้รับความนิยมชมชอบจากนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับ ซึ่งในทุกๆเช้านะครับที่เราเห็นขณะนี้นะครับท่าเรือเมืองปากแบงนั้นนะครับก็จะคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยว ที่จะเดินทางไม่ว่าจะเดินทางไปยังเมืองหลวงพระบางและก็เดินทางขึ้นเหนือนะครับไปที่เมืองห้วยทรายครับ ครับการเดินทางล่องโขงนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าแม่น้ำโขงนั้นครับถือว่าเป็นแม่น้ำสายหลักนะครับแล้วก็เป็นเส้นทางสำหรับการเดินทางนะครับของพี่น้องชาวลาวนะครับ ซึ่งเราถือว่าการเดินทางในลุ่มน้ำโขงนั้นนะครับเราจะได้ สัมผัสนะครับวิถีชีวิตของผู้คนนะครับที่ ดำรงชีพนะครับอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ก็วันนี้ก็พาท่านนะครับมาที่ ท่าเรือปากแบงในยามเช้าครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับได้ถือว่าได้พาท่านนะครับมาชมบรรยากาศนะครับ ในยามเช้านะครับของท่าเรือเมืองปากแบงนะครับถือว่าเป็น ท่าเรือหรือเป็น เมืองที่พักนะครับกลางทางของนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยามเช้านะครับในช่วงเวลา แปดนาฬิกาหรือว่าในช่วงยามเย็นนะครับ ในช่วงห้าโมงเย็นนั้นนะครับท่าเรือแห่งนี้ก็จะคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เข้ามาติดตามและก็ รับชมที่ช่องbaanfai channel นะครับวันนี้ก็ รายงานยามเช้านะครับมาจากท่าเรือเมืองปากแบงนะครับแขวงอุดมชัยครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ